สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้ครับผมเราจะพาเพื่อนๆไปชมอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโลกของ MCU ที่ปัจจุบันนี้ต่างพลังพลูหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วซึ่งนั่นก็คือเพชรเหล่าสัตว์เลี้ยงต่างๆของฮีโร่นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของฮีโร่ไม่ธรรมดาแน่ๆเลยครับไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีอะไรกันบ้างในสิบสัตว์เลี้ยงของฮีโร่ใน MCU ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับตัวแรกกันเลยครับผมแอนโทนีแอนโทนีเป็นมดไม้หมายเลขสองสี่เจ็ดของแฮงค์พิมครับโดยเจ้ามดตัวนี้ได้สร้างสารสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนมดตัวอื่นกับสกอตแลงเพราะเจ้าสองสี่เจ็ดได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูคู่ใจของแอนท์แมนคนใหม่เป็นยานพาหนะให้กับฮีโร่ตัวจิ๋วคนนี้ได้ใช้ออกปฏิบัติการจนสกอตได้ตั้งชื่อให้กับเจ้ามดตัวนี้ว่าแอนโทนีก่อนที่ภายหลังเจ้ามดไม้บินได้ตัวนี้จะตายไปจากฝีมือของดาวเรนคอสตัวร้ายของแอนท์แมนภาคแรกทำเอาสกอตแลงครับเสียใจอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขาจะ move on มาได้มดไม้ตัวใหม่ที่เขาตั้งชื่อให้กับมันว่าแอนโตนิโอซึ่งก็ไม่รอดอยู่ดีครับ
แอนโทนิโอ แบนเดรัส เพราะความสุดพริ้ว ไม่นะไม่ แอนโทนิโอ
สัตว์เลี้ยงตัวที่สองครับใจแอนแอนยังคงอยู่กับมดครับสัตว์เลี้ยงที่เรียกได้ว่าน่าจะแปลกประหลาดมากใน MCU โดยเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับมันคือมดกระสุนที่เรียกได้ว่าอย่าให้มันได้กัดเชียวตัวใหญ่ขนาดนี้มีหวังขาดเป็นสองท่อนแน่นอนมันเป็นมดสัตว์เลี้ยงของแคสซี่แลงครับที่แอบเลี้ยงเอาไว้ในบ้านในแบบที่เหมือนจะไม่มีใครรู้ซึ่งเจ้ามดตัวนี้ครับจริงๆมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้หรอกนะครับแต่ผลพวงของการต่อสู้ระหว่างแอนท์แมนและเยลโล่แจ็คเก็ตก็ทำให้อนุภาคขยายของพิมพาร์ติเคิลไปโดนตัวมันเข้าจนใหญ่โตขึ้นมานี่นั่นเองไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าแคสซี่เลี้ยงไว้นานแค่ไหนแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายด้วยครับที่แคสซี่ไม่ได้ตั้งชื่อเจ้าใจแอนแอนตัวนี้เอาไว้เหมือนกับพ่อของเธอครับตัวที่สามครับเฟนริสที่ดูไม่เฟนรีสักเท่าไหร่หมาป่ายักษ์ตัวนี้ครับเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่อยู่ในแอสการ์ดหากว่าม้าแปดขาสเลปเนียของโอดินเป็นพาหนะคู่ใจของเขาเจ้าหมาป่าที่ไม่เฟนรีตัวนี้มันก็คือหมาศึกสัตว์เลี้ยงคู่ใจของเฮล่าขุนศึกแห่งแอสการ์ดเทพีแห่งสงครามที่มักจะขี่เจ้าเฟนริสออกทำศึกเป็นประจำจนช่วยให้โอดินพิชิตได้ถึงเก้าอาณาจักรภายหลังเจ้าเฟนริสถูกจองจำเอาไว้หลังโดนข้อหากบฏพร้อมกับเจ้าของของมันที่เหิมเกริมในการล่าอาณานิคมไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับจนเจ้าหมาตัวนี้ได้นอนตายแห้งอยู่ในวังใต้แอสการ์ดก่อนที่ภายหลังครับเฮล่าจะกลับมาอีกครั้งปลุกชีพกองทัพของเธอขึ้นมา พร้อมกับเฟนริสให้มีชีวิตอีกครั้งจาก Eternal Flame เจ้าเฟนริสได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งครับต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ยิ่งไม่เฟนรีหนักกว่าเดิมครับเพราะมันได้กลายเป็นหมายักษ์ซอมบี้ไปแล้วนั่นเองสัตว์เลี้ยงตัวที่สี่ครับผมกรูสดูเหมือนว่ากรูสมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงของด็อกเตอร์มาเวลลอสันมาก่อนนะครับก่อนที่ภายหลังจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของแครอแดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลและล่าสุดก็คงจะอยู่กับนิกฟิวรี่เหมือนเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับจะเป็นแมวหน้าตาน่ารักมุ้งมิ้งจนทำเอานิกฟิวรี่เสียมาดเคร่งขรึมไปเลย
กูส แมวอะไรน่ารักจนได้ชื่อว่าห่านน่าเอ็นดูฮะ
ฟิวรี่
แต่แท้จริงแล้วหารู้ไหมเจ้าแมวตัวนี้ครับมันคือเฟลอเคนเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนต่างดาวที่ดูจากรูปร่างลักษณะแล้วไม่มีมุมไหนที่จะไม่เรียกว่าแมวได้เลยแต่เมื่อได้เห็นความสามารถของมันแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันเก่งกาจกว่าที่คิดแถมกรงเล็บของมันยังเป็นพิษทำเอานิกฟิวรี่ถึงกับเสียตาให้กับเจ้ากรูดไปเลยครับ
ครั้งสุดท้ายที่ผมเชื่อใจคนผมเสียตาไปข้างหนึ่ง โอ้แม่เอ้ยฟลอเกน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าปัจจุบันนี้เจ้าแมวกรูดไปอยู่ที่ไหนแล้วตั้งแต่มันคายเทสแรกออกมาผมเชื่อว่านิกฟิวรี่คงไม่เลี้ยงเอาไว้แน่นอนตัวที่ห้าครับผมมอริสเจ้าสัตว์เลี้ยงหน้าหายตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับมอริสเป็นสัตว์วิเศษมาจากมิติทาโลก่อนที่ภายหลังจะได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของอดีตนักแสดงเทเวอร์สรัตทรีที่ปลอมเป็นแมนดารินก่อนที่จะถูกตัวจริงจับตัวเข้ามาและได้มาพบกับเจ้ามอริสเข้าลักษณะของเจ้ามอริสครับเป็นคล้ายๆก้อนอะไรสักอย่างที่มีปีกติดอยู่ด้านบนแต่ก็บินไม่ได้และแม้ว่ามอริสจะไม่มีหน้าตาให้เราได้เห็นครับทว่าความสามารถของมันนั้นกลับพิเศษมากๆเหมือนมอริสจะคุยกับเทเวอร์รู้เรื่องและยังสามารถนำทางไปยังมิติลับแลได้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากๆตอนที่เทเวอร์สอนการแสดงให้กับเจ้ามอริสมันก็ทำได้ดีตีเนียนแกล้งตายกันเลยทีเดียวครับ
นอนลง ทำเนียนๆเร็ว
สัตว์เลี้ยงตัวที่หกครับผม Lucky the Pizza Dog เจ้าหมาตัวนี้ครับเป็นหมาพันธุ์ Golden Retriever ที่ปรากฏตัวในซีรีส์ Hawkeye ซึ่งตอนแรก Lucky the Pizza Dog มันเป็นสุนัขจรจัดที่ได้พบกับเคทบิชอปโดยบังเอิญครับและภายหลังเธอก็ได้นำมันมาเลี้ยงจนได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจของเคทบิชอปซึ่งตอนแรกเคทได้ตั้งชื่อให้กับมันอยู่นานเลยครับ
เธอควรตั้งชื่อให้หมาได้แล้ว
ได้เจ้าพิซซ่าหมาหลง ด็อกฟาเธอร์ พิซซ่าตูบ
นั่นแหละครับโดยความที่เห็นมันชอบกินพิซซ่าก็เลยได้ตั้งชื่อตามที่ว่าเจ้าตู่พิซซ่าหมาหลงอยู่นานเลยนั่นเองครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่กับเคทบิชอปในซีรีส์เรื่องนี้ทั้งเรื่องเลยนั่นเองครับเจ็ดครับผมดูสัตว์บกกันมาเยอะแล้วมาดูสัตว์น้ำกันบ้างครับเจ้ากัสเป็นสัตว์เลี้ยงของสตีเวนวอลแวนจากซีรีส์มูนไนท์ครับมันเป็นปลาทองที่ถูกเลี้ยงเอาไว้อยู่ในห้องซึ่งดูเหมือนว่าเจ้ากัสอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายหรือเป็นสัตว์เลี้ยงข้างกายที่ดีมากนักแต่หารู้ไหมว่ากัดน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เยียวยาที่ดีที่สุดแล้วของสตีเวนบุคลิกที่สองของมาร์คสเปกเตอร์ที่เป็นโรค ดี ไอ ดี นอกจากนั้นเจ้ากัดในซีรีส์เรื่องนี้ยังเป็นจุดบอกไทม์ไลน์อีกด้วย เพราะว่าปลาทองตัวนี้ไม่ได้มีตัวเดียว สังเกตจากครีบคู่และครีบเดี่ยวนี้นั่นเองครับ ตัวที่ แปด ครับผม สัตว์เลี้ยงคู่ใจที่มาเป็นคู่ เจ้าแพะยักษ์นั่นเอง สองตัวนี้ครับ น่าจะเป็นอะไรที่สุดแล้วของสัตว์เลี้ยงใน MCU และเพิ่งจะปรากฏตัวมาสดๆร้อนๆจากภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder Tooth Gnasher และ Tooth Gunner นั่นเองครับ ของบรรณาการจากกษัตริย์จาคารที่มอบให้กับทอหลังจากที่ทอนั้นได้ช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแพะที่ไม่รู้จะแหกปากอะไรกันนักกันหนา
Oh, yes, they are.
หลังจากที่ทอกับแก๊ง Guardian of the Galaxy ได้แยกทางกัน ทอก็ได้นำแพะมาด้วย และพวกมันก็ได้กลายมาเป็นสัตว์พาหนะเข็นราชรถให้กับทอ เหมือนกับที่ในปกรณัมเป็นนั่นเองครับ เก้า ครับผม Howard the Duck จะบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงก็ไม่เชิง เพราะเจ้าตัวนี้ถูกจัดเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันของ The Collector Howard the Duck ครับ เขาปรากฏตัวมาในหนัง MCU หลายเรื่องแล้ว แล้วภายหลังเขาก็ได้รับการปลดแอกให้เป็นอิสระจาก The Collector ครับ มีความคล้ายกับล็อกเก็ตมากๆ น่าจะถูกตัดแต่งพันธุกรรมมาจากผู้สร้างคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะฮาวเวิร์ดทั้งพูดได้
นึกยังไงถึงได้ยอมให้มันเลียอย่างนั้นล่ะ ซกมก
จีบสาวเก่ง
ก็อย่างคนพูดกัน ชีวิตไม่เสด็จมารักกับเป็ดดีกว่า
แล้วก็ยังถือปืนเป็นเข้าร่วมกับศึกสุดท้ายด้วยครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับผม Cosmo the Space Dog Cosmo เป็นสุนัขที่น่าจะถูกส่งออกมาจากโลกนะครับ เพราะดูจากชุดอวกาศที่มาจากช่วงยุคสงครามเย็น ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเจ้าหมาตัวนี้เทงเต้งอยู่ในอวกาศนานแค่ไหน ก่อนที่จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของสะสมของ The Collector ซึ่งเอาจริงๆเจ้าหมาตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีบทบาทเด่นอะไรมากหรอกนะครับ แต่ถ้าหากอ้างอิงจาก comic Cosmo ได้กลายเป็นหมาพลังจิตครับ จากการอาบรังสีพลังคอสมิกในอวกาศ และได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ความปลอดภัยของโนเว สถานที่ซึ่งใน MCU เราก็ได้เจอคอสโมอยู่ที่นี่นี่แหละ และสิ่งที่น่าสนใจที่ผมนำคอสโมมาอยู่ในคลิปนี้ ก็เพราะว่าใน Guardian of the Galaxy ภาคที่ สาม บทบาทของเธอจะเด่นมากๆ เพราะในงาน เอส ดี ซี ซี ก็ได้มีการเปิดตัวนักแสดงสาววัย ยี่สิบหก อย่างมาเรียบาคาโลวาที่จะมารับบทนี้แล้ว เป็น mocap ให้กับเจ้าคอสโมและให้เสียงเป็นหมาตัวนี้ด้วย แจ่มเลยครับ หมายถึงมาเรียนะ
Whew, exciting, scary, a little bit. I'm shaking and nervous, and I couldn't be more flattered to enter the M C U with Guardians of the Galaxy because I really
เป็นยังไงกันบ้างครับกับทั้ง สิบ สัตว์เลี้ยงใน MCU ต้องบอกเลยว่าบางตัวก็ไม่น่าเลี้ยงไว้สักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ายังมีอีกหลายตัวเลยทีเดียวใน MCU ที่ผมไม่ได้นำมาอยู่ในคลิปนี้ อย่างเช่นเจ้าสปาร์กี้สัตว์เลี้ยงของคู่แฝดลูกๆของวานด้านั่นแหละครับ มันยังมีอีกเยอะ มากๆ เพื่อนๆคิดว่ายังมีตัวไหนกันอีกบ้าง ก็คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันแล้วครับผมก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ